ช่อง สาม ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะ ลูกตาลไฟส์มิสค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายมวยไทยท่าไหน เชิญไปพบกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นการออกกำลังกายมวยไทยในท่าหมัดตรงบวกหมัดฮุกลุกและรับนะครับโอเคเซตท่าท่าหน้าตามเหมือนเดิมครับการ์ดสูงครับมวยไทยตรงซ้ายแล้วก็ฮุก ตรงซ้ายแล้วฮุกแล้วเดินนำหน้าฮะป้างป้างสามครั้งนะครับเดินการ์ดขวายังอยู่เหมือนเดิมครับถอยกลับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
เดี๋ยวใครเข้ามาก่อน แล้วเธอจะทำไงถามจริงกลัวอะไร มันแมนหน่อยไหมเธอ Check in
ขอแนะนำให้ออกกำลังกายกันช่วงเวลา สี่ถึงห้า โมงเย็นนะคะ เพราะอุณหภูมิในร่างกายสูงที่สุดเหมาะกับการออกกำลังกายมากๆค่ะ เนื่องจากการเผาผลาญในร่างกายจะดีกว่า เมื่อออกกำลังกายกันเสร็จแล้วควรที่จะหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ดื่มกันนะคะ เพราะเกลือแร่เป็นสารอาหารหนึ่งในห้าหลักของร่างกายค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจกีฬาประเภทไหน สามารถแนะนำเราได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ และตอนต่อไปจะเป็นมวยไทยท่าอะไร เชิญชมกันได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายคลายเครียดกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
แน่ใจว่าถูกตัวก็พุ่งชนไม่ต้องกลัว